สวัสดีครับผมมันผิดกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนี้อยู่ BTS นะครับเสนานิคม ตรงข้ามกรมพัฒนาที่ดินนะฮะตรงนี้มีเกาเหลาสามย่าน ดูร้านเก่าแก่ดีครับเดี๋ยวลองไปนั่งดูครับ ก็บรรยากาศข้างในร้านครับเก้าอี้คลาสสิกนะฮะ ดูแล้วเก่าแก่มาก นี่เป็นพนักพิงแบบเหมือนกับรถไฟ อยู่ตรงข้ามกรมพัฒนาที่ดินนะฮะใกล้ๆแยกเกษตร รู้สึกพหลโยธิน34หรือเสนานิคม2ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งครับ40 บาท มีพริกครับดูแล้วท่าทางเผ็ดนะพริก มีน้ำตาลมีน้ำส้มครับ ปลาครับน้ำส้มนะ คลุกเคล้าแล้วด้วยกันนะครับ นี่อะไรผ้าขี้ริ้ว ไส้ พริกหอมดีครับ ซีอิ๊วดำหอม ลูกชิ้นโอเคครับ มีตับในเนื้อเปื่อยนี่สั่งรวมมิตรมา เนื้อสด เสียดายไม่มีถั่วบด เส้นหมี่ลวกได้ดีครับไม่ นิ่มไปไม่แฉะไปครับ ชอบ หมดไปอย่างรวดเร็วครับ ต่อด้วยเกาเหลาเนื้อเปื่อยครับ เผ็ดครับเลยสั่งน้ำใบบัวบกมาครับ12 บาท เกาเหลาเนื้อเปื่อยนะครับอย่างเดียวอันนี้50 บาท ข้าว7 บาทครับ ลองน้ำซุปนะฮะ น้ำซุปหอมอร่อยครับ จุดเด่นร้านนี้เนี่ย ต้องสั่งน้ำครับ สั่งเป็นน้ำกับน้ำซุปจะรสชาติหอมเครื่องเทศนิ่มนวลนะฮะ ต้องสั่งน้ำครับ เนื้อเปื่อยไม่เด่นเท่าน้ำซุป แต่ให้เนื้อเยอะเหมือนกันครับ ราคาเนื้อเดี๋ยวนี้แพงครับ ผักมีผักบุ้งกับถั่วงอก จุดเด่นคือน้ำซุปครับ ก็ที่นี่เขาจะเด่นเรื่องน้ำซุปนะครับ ปริมาณนี่จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะถ้าเกิดคนที่ชอบปริมาณเยอะ อาจจะ คิดว่ามันน้อยไปนะครับแต่ถ้าคนที่ชอบน้ำซุปแล้วก็สไตล์ก๋วยเตี๋ยวเก่าๆเนี่ย ร้านนี้ก็เป็นเจ้าเก่านะครับเขียนว่าเกาเหลาสามย่านตั้งไทยเซ็ง ไม่รู้ว่าย้ายมาจากสามย่านเก่าหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ดูโต๊ะนี่เก่าจริงๆ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ นู่นครับฝั่งนู้นก็ตรงข้ามกรมพัฒนาที่ดินนะฮะ สวัสดีครับ